ต้องยืนเล่นแล้วนะฮะ
เฮ้ยหลุดโอ้ยพี่ทัศน์ได้พี่ทัศน์ได้เดี๋ยวพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอุ้ยพี่อย่าบอกนะเฮ้ย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับพาพี่ๆมาเล่น arcade กันนะครับจะไปแลกของนะครับซึ่งเขาอยากได้นี่เดี๋ยวพาไปดูเขาอยากได้อันนี้นี่เขาอยากได้อันนี้ซึ่งมันกี่แต้ม 350,000ซึ่งมันเยอะมากตัวเบลเลอร์เลยเขาอยากได้ตัวละ 350,000ไม่น่าทันหรอกแต้มมันเก็บได้ตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทัศน์ก็จะบินกลับเนเธอร์แลนด์แล้วก็เอาเท่าที่ได้ก่อนวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาเล่นอะไรกันนะครับมาแล้วครับผมนี่เล่นอะไรครับเนี่ย
ไปครับตกเป็น
ตกเบ็ดนะครับผม
โอ้ได้เต่าได้เต่าได้เต่าได้
ได้เต่า
เฮ้ยหลุด
ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าเล่นได้นะครับเขาจะได้เป็นสแตมป์อันนี้เห็นไหม แล้วก็เอาสแตมป์ไปเสียบกับตัวนับแต้ม ไปแล้ว
มาทอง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 ทองไม่มา
เฮ้ยนี่กระเบนตัวใหญ่อยู่พี่ เฮ้ยได้นะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้หลุด นี่ปลากระเบนเหมือนกันครับผมเฮ้ยได้เหรอ โอ้ย ดีใจเลยดิ นี่คือสแตมป์ที่ได้มานะครับผมจะเป็นแต้มที่เอาไปแลกตุ๊กตาแลกของได้นะครับผมเฮ้ยโอ้เมื่อกี้มีเหตุด่วนครับมีตัวใหญ่มาครับเหมือนจะเป็นบอสมานะครับผม
ต้องยืนเล่นแล้วนะฮะ
ต้องยืนเล่นแล้ว โอ้โห อุ้ยได้นะพี่ โอ้หลุดเฮ้ยหลุดโอ้ยพี่ทัศน์ได้พี่ทัศน์ได้ เดี๋ยวพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว โอ้ยไอ้ท็อปได้ไอ้ท็อปได้นะไอ้ท็อปได้นะ เฮ้ยโอ้มันยากจริงนะพี่นะ
ยากมากหมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว หมดแล้ว900นี่แต้มสะสม
ทั้งหมด 60,000
68,000
แต่เราต้องการ300,000 กว่าครับ
โอ้โหหนทางยาวไกลครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเล่นอะไรกันต่อนะครับผมไป โอ้กำลังดูเดือดกันเลย เอาหน่อยพี่ทัศน์เอาหน่อยพี่ โอ้ยกระเด็นอีกแล้ว
ให้พี่นัทออกกำลังกาย
กระเด็นบ่อย เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างเอ้า ทำไมไม่ได้กัน โยนเกมไม่โยนต่อแล้วเหลืออยู่3ลูกสุดท้ายครับผม โอเค โอ้ ไม่มีอะไรสนุกนะพี่สองคนนู้นเขากำลังตกปลาไม่ใช่ตกปลาแบบเครื่องนู้นนะอันนี้ปลาน้ำลึกปลาน้ำลึกโอ้นี่เมื่อกี้เล่นเบิร์นไปราวนึงได้ ticket กันมานะครับเดี๋ยวมันจะมีปลาใหญ่ๆมาเป็นช่วงๆนะเราก็ต้องลงให้ถูกจังหวะนิดนึงมาตอนนี้ได้เป็น treasure hunt แล้วครับเราต้องยิงปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่ยิงไปที่เรือนะครับแล้วเราจะได้เงินนี่ ยิงได้เยอะเท่าไหร่ ticket เราก็ได้เท่านั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจำนวน ticket บอกอยู่นะครับว่าเราจะได้กี่ ticket อ่ะหมดแล้ว
เนี่ยแค่นั้นแหละ
<laughs> ผมยังพูดเกินไม่หมดเลยนะจบแล้วนี่คือ ticket ที่ได้นะผมรู้สึกว่าในที่เนี้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะได้เยอะสุดแล้วนะ
ใช่
ใครที่สะสม ticket ที่แฟชั่นนะครับมาเล่นอันเนี้ยคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายนะครับแถมสนุกด้วยโอเคครับปล่อยให้พวกพี่เล่นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมาเป็นหางงูเลยครับได้เยอะมากจากตกปลาเมื่อกี้2คนนี่รวมกันน่าจะหลายร้อยเลยนะครับเนี่ย
คุ้มครับคุ้ม
เดี๋ยวเราอันนี้ต่อครับจำได้หรือเปล่า
โอ้โห มันไกลมากเลยนะ โอ้โหมันลึกอ่ะใช้เวลาอีกนานอ่ะถ้าจะเอา
ขอท่ายากดิ <laughs> อย่าทำตามนะครับผมบอกก่อนไปโดนหัวเขาไปลำบากเขาอีกนะครับนี่นะครับหอคอยกำลังสร้างหอคอยเหรียญตอนนี้มันเป็นTower Party มันข้างบนมันจะเขียนว่า Tower Party นะครับ เป็นไฟติดแล้วก็เขาก็จะสร้างหอคอยขึ้นมาหอคอยหนึ่ง ต้องมาแล้ว <laughs> ได้แล้ว
นักกองไหม
วะสักกองเหรอ
เอาดิ
เอาแล้วมา
นิดเดียวเอง
เอา นี่นะครับหลังจากที่ประมาณ10 กว่านาทีได้นะตอนนี้มีกองใหม่สร้างมานะครับนี่จนต้องเอาไอ้นี่มาเรียงเลยนะครับมันจะได้แบบเรียงให้เราง่ายขึ้น อุ้ยเป้าหมายของเราก็คือแกะเรียบร้อยครับลงครับผม โอ้ยเอาแล้วเรามาดูกันฮะ ไม่หรอพี่ไม่มันไม่ยอมเราอ่ะ มันอีกแค่เอื้อมจริงๆอ่ะเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ
ใจเย็นๆ
้ เราต้องสู้มันครับอย่าไปยอมแพ้
อะไรกูไม่จะไปเลย ไอ้เหี้ย ดูดิมีแต่สีน้ำเงินเนี่ย จะได้ tower แล้ว
โอ้ได้อีก tower หนึ่งแล้วครับเฮ้ยแต่ดีพี่ไม่แน่ถ้าเกิด tower มันสร้างปุ๊บแล้วมันมาดันตัวนี้มันอีกนิดเดียวมันมาใช่ยกสุดท้ายจะได้กลับบ้านสักที เออเว้ย
ได้แน่นอนอันนี้
จริงหรือเปล่า ไม่ขยื่นเลยอะ <laughs> มันกวนตีนละมันกวนตีนละ อ๋อเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม
ไปครับผมโบนัส
รอล่วงอย่างเดียว
ฮะ
นี่ไงอุ้ย พี่อย่าบอกนะ
อ่า
ไอ้ ยังเฮ้ย เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเอ้ โอเคโอ้เสร็จแล้วพอแล้วนะสองพอแล้ว
พอแล้ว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 
พอแล้วโอ้ยเหนื่อยนะครับผมเสร็จแล้วได้ tower ไป2 tower ถือว่า เยอะมากๆแล้วก็นี่ครับดูโอ้โหเต็มเลยแบบเยอะมากๆเดี๋ยวเราลองไปแลกกันดู โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
กระจายกระจายได้อยู่
อันปีอันปีเยอะจัง
<laughs> เยอะเกิน
หมด
หมดนะ
2,000
โอ้โห2,000กับอีก84นะได้มาอีกหมื่นเป็น 85,000แล้ววันนี้จากเท่าไหร่นะ60,000 กว่านะโอ้โหวันนี้เหนื่อยครับเอาเป็นว่าน่าจะกลับบ้านกันแล้วแหละเอาละฮะมีเจ้าตัวมีคนไปแล้วอ๋ออยากได้อะไรฮะ ตัวนี้ฮะที่เล็งเอาไว้
ให้ได้ครับผม300,000
ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะเรามี 80,000 นะฮะยังไม่ได้ครึ่งของไอ้นี่เลยนี่ก็มีเยอะแยะเลยนะของแรกอุ้ยตัวนี้โอ้โหตัวนี้ก็เท่นะพี่ทัศน์ 350,000 เหมือนกันแต่อันนี้ 5,000 ถูกกว่านะมาปิดคลิปเลยครับ
ผิดแล้วครับผม
โอเค
บ๊ายบาย หมดตูด
โอเคนะครับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับก็จะมีคอนเทนต์ออกมาแบบนี้ออกมาเรื่อยๆไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย